ลองอยู่
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
รหัสลองหนูมินขึ้นขึ้น master หรือยัง
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้ ได้ปืนแล้ว
จะรอดหรือเปล่าเนี่ยจะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่า อุ้ยคิวฟรี อุ้ยคิวฟรี
Double kill.
เล่นแค่แดงโอเคครับ เพื่อนง่วงก็ไม่บอกนะ อยู่ไหนวะเนี่ย
ตัวเดียว ไม่ครบผมครับ ตัวเดียวครับมีตัวเดียว ครับเริ่ม วิ่งละวิ่งละไอ้ต้น เจ็บมาก เดี๋ยว
Triple kill.
ไปตรงนั้น
มึงตีตามครับ
กำลังยึดชุบชีวิตอยู่
Quadra kill.
เกือบแล้วมีตัวโคบตัวหนึ่งอ่ะ
มันครบตรงไหนลุงผมหาไม่เจอเลยอ๋อเจอแล้วหน้าผา
พบศัตรูแล้ว
ที่สองครับ โดน ชิดลุงชิดลุงแล้วชิดลุงแล้วขึ้นน่าจะขึ้นหาแล้ว ใต้เท้าลุงอะ มาแล้ว
Dominating.
หายหายเฉยหายเฉย เห็นตัวหนึ่งนะกีนี้
ไปด้วยครับลุง
ไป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 ให้หมดเลยไปให้หมดเลย เจ้าพ่อเก็บเจ้าพ่อล่าคิล่าคิวอยู่คนเดียวอะ
ระวังด้วย
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปหมดตี้
พี่ลุงก็เหมือนกัน
ไปตรงนั้น พบศัตรูแล้ว
อย่าคิดอย่าอย่าคิดว่าจะรอดครับอย่าคิดว่าจะรอดพระเอกมาแล้ว ไวเกิน ผมติดตามพี่แล้วนะครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ว่างๆว่างๆมาจอยกันได้ครับ
ไปตรงนั้น
พวกพวกนี้ดิกระหายคิวจริงๆเลยยิงไวเกิน แบ่งคิวลงบ้างนะ ขอโทษนะครับใครพาดีเนี่ยโหโคตรทุเรศเลยไอเราคิดว่าแม่น
อย่าตาย
โอ
อย่าตาย
้ ไอเราก็คิดว่าเออขึ้นป้ายอย่างแม่นโอ้โห โคตรทุเรศเลย
เยี่ยมเลย
ไม่สองก็ลุงไม่สองครับ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
มีขวา
สวยสวยครับทีมสวย
ไม่ ไม่ จะช่วยไม่ได้ครับลุงหลังโดน โดนหลังอีก
Rampage! Killing spree!
ร้อยนัดนี่ยิ่งกว่า เอ็ม หกสิบ นะ เอ็ม หกสิบ ยังอายอ่ะ
หลาย ซ้ายข้างหลังตรงข้างหลังลุงก็มีเนี่ยนอกวงอะ เออมัน
พบศัตรู
นั่นแหละ
ช่วยด้วย
Killing spree!
ของอยู่นี่
น่าจะอย่างหนึ่ง
เต็มที่เต็มที่ลุงให้เลยคิวเนี้ย โบนัสเล่นด้วยครับโบนัสสวัสดีครับโบนัส ลุงตั้งใจจะเล่นซองยาวแล้วเนี่ย ได้เล่นโทก้อนมาสองเกมแล้ว สุ่มโทก้อนมานะครับได้ ได้สามวันมีตัวดีกว่า
พบศัตรูแล้ว
ขวามีครับลุงนอกนอกหมอกมีคนหนึ่ง มันจะวิ่ง
Killing spree!
ตรงตู้ชุบอะลุงตรงตู้ชุบอะ
ชาร์จเลยครับชาร์จเลยครับชาร์จเลย
ผมมาช่วยเบอร์สองครับลุง เบอร์สอง ตายแล้วตายแล้ว
Killing spree.
เข้าวงด่วนวงด่วนวงด่วน ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเติมยาหน่อย
ขอของหน่อย
ขอของหน่อยตัวใครตัวมันครับเข้าวงก่อนครับ ดีนะตัวกินไม่คมมันอาจจะลน เห็นลุงสองตัว
เหลือตี้ในข้างในอันนี้ลุงในเมือง
ที่หนึ่งที่หนึ่งต้องเข้าแล้วแหละ เอาตัวเดียว
น่าจะอยู่ตรงเบอร์สองครับ
เบอร์สองเก็บเลยครับเบอร์สองเก็บเลย เป็นไปตามแผนนะครับฟุกนะครับฟุกนะครับ
วางประตูวาร์ปแล้ว วางประตูวาร์ปแล้ว พบศัตรูแล้ว
เบอร์หนึ่ง
สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง